วัดพระวรราชาทินัดดามาตุ
วัดพระวรราชาธินัดดามาตุขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระวรราชาธินัดดามาตุโดยมีหม่อมหลวงสราลีกิติยากร เป็นองค์ประธาน ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี กองละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สี่ เจ็ด ชื่อบัญชี วัดพระวรราชาธินัดดามาตุ
ผู้ปล่อยวางสร้างความดี กายใจวจีที่ร่มเย็น หลวงพ่อเนน ผู้เป็นร่มโพธรรม เปี่ยมศรัทธาบารมี สร้างถิ่นนี้ไม่ให้ดับสูญ กลางคุณเขาเมืองเพชรบูรณ์สีเทพตำนาน ดังแสงธรรมแห่งปัญญา ช่วยนำพา ส่องทาง